สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนลาดพร้าว101ถนนโพแก้วนะครับ คลิปนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหมดยุคตึกแถวหลังจาก เว้นว่าง 2-3 คลิปนะครับ ก็มาถนนลาดพร้าวโพแก้วนวมินทร์นะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับตรงนี้ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็เคยมานานแล้วปีน่าจะ 2 ปีกว่าๆเกือบ 3 ปีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เคยทำคลิปมาช่วงระยะเวลาประมาณ 2 ปีเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย ก็เรื่องทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่ว่าใน คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับหมดยุคตึกแถวแล้วอาคารพาณิชย์ หลังจากเลี้ยวถนนลาดพร้าวมาทาง ไอ้ซ้ายมือนะครับ ก็เข้ามา101ก็ดูตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ในบริเวณ สองฝั่งข้างทาง ถนนลาดพร้าว101หรือว่าซอย101นี้จะทะลุกันกับโพแก้วนะครับ ไปได้หลายทางด้วยนะครับ แม้แต่ ซอยแยกย่อยลาดพร้าวก็ทะลุกันได้ ประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมพวกนี้ก็ทะลุกันไปได้นะครับสำหรับถนนลาดพร้าว101หรือซอยลาดพร้าว101ไป โพแก้วตรงนี้ยังอยู่ในช่วงของลาดพร้าว101ก็ดูกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ถนนจะ มี4เลนนะครับ ไม่มีเกาะกลางถนนสำหรับลาดพร้าว101นะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจ เศรษฐกิจในย่านนี้ก็จะเป็นในแนวแบบเดิมๆอยู่นะครับ แล้วก็จะมีพวกอพาร์ตเมนต์ อาคารพาณิชย์แล้วก็ตึกแถวที่เปิดให้บริการ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง ลาดพร้าว101ตึกแถวก็จะมีทั้งสองอย่างแหละนะครับ เปิดบ้างปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้าง ก็ปกติโดยทั่วไปนะครับ ถามว่าจะหมดยุคไหมเนี่ยเส้นนี้น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะหมดเพราะว่าในส่วนของแนวทางหรือตามแนวที่ผ่านๆมา เขาก็ นิยมกันอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ไม่มีที่จอดรถเขาจอดริมถนนนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีคนนิยม เข้าไป เปิดหรือว่าไปใช้บริการ แต่ว่าปิดกันก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะหมดยุคหรือเปล่า ในถนนเส้นนี้ ก็ดูตรงนี้ก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ ตึกแถวหลากหลายหลายๆ ตึกก็ เห็นปิดกันก็เยอะนะครับ เปิด ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่า อันไหนเยอะกว่ากัน แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถนน มีสี่เลนตรงนี้เนี่ยการจอดรถ ไม่ว่าจะเป็น ซื้อของส่งของหรือว่า ทำธุระนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่เขาคงอนุญาตแหละครับเนี่ยเห็นจอดรถข้าง ริมถนน กันเต็มอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่เห็นมีทางเลี้ยวเข้าไปเนี่ยเข้าไปแถวลาดพร้าวซอย กว่าๆนี่แหละไม่รู้ว่าซอยเท่าไหร่นะครับ คือมันทะลุกันได้นะครับ ถนนเส้นนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยไอ้ถนนสไตล์อย่างนี้เนี่ยคือสามารถทะลุกันไปได้นะครับ ว่าจะออกลาดพร้าวซอยไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้ยังอยู่ใน ลาดพร้าว101นะครับ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆ คือแม้ว่า ตึกแถวเนี่ยไม่มีที่จอดรถนะครับ ตรงนี้จอดริม ถนนเขาก็ ยังเป็นที่นิยมยังใช้บริการกันตามปกติ ก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับนวมินทร์โพแก้ว โพแก้วแยก3นะครับ ตามป้ายก็คือถนนโพแก้วก่อนนั่นแหละ ก็เลี้ยวเข้ามาในส่วนของโพแก้วนะครับ มี หลายแยกเหมือนกันนะครับ แยก 1 2 3 4 5 พวกนี้แต่ละแยกนี้ก็ จะแยกย่อยไปคนละทิศละทางก็แล้วแต่ตรงนี้เลี้ยวเข้ามาโพแก้วนี้ก็จะเป็น โพแก้วแยก5นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะมีถนนโพแก้วนี่เขาจะมี เขาเรียกว่าแยก ที่จะแยกย่อยนะตรงนี้ประมาณแยกย่อยแล้วก็จะมี วงเวียน ไปแยกโน้นแยกนี้อะไรเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์อย่างนี้ ก็ถ้าพูดถึงตึกหรือว่าอาคารพาณิชย์นะครับ บนถนนโพแก้วเนี่ย แอดมินว่ายังไม่หนาแน่นเท่าที่ควรนะครับ ให้ดูเหมือนว่าห่างๆนะครับ จะต่างกับลาดพร้าว101นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยที่เคยเกริ่นตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ ว่าจะมีทางแยกหรือว่าคล้ายๆประวงเวียนเนี่ยคือตรงนี้แหละนะครับ จะไป โยธินพัฒนาประเสริฐมนุกิจแล้วก็โพแก้วอีกแยกหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้มาแยก เดิมก็ถนนโพแก้วแล้วก็เข้าสู่ที่จะ มุ่งหน้าไปนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันกับ ถนนโพแก้วช่วงเริ่มแรกที่เลี้ยวมาจากลาดพร้าว101นะครับ ก็เห็นที่รกร้างว่างเปล่า ในฝั่งซ้ายมือน่าจะมีการก่อสร้างนะครับทั้งซ้ายและขวาครับนี่ฮะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเบาบางนะครับ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ใน ช่วงท้ายๆที่จะถึงนวมินทร์นะครับของถนนโพแก้ว ก็ให้ได้สังเกตกันมาเรื่อยๆ ก็ ยังไม่ได้มีการพัฒนานะครับ มาคราวที่แล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอาคารสูงหรือว่าตึกแถว อาคารพาณิชย์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่า เข้าใจว่าถนนเส้นนี้ไม่มีรถไฟฟ้าตัดผ่าน หรือว่าผ่านมาก็อาจจะทำให้ ไม่ค่อยมีคนนิยมเข้ามาอาศัยกันนะครับ ก็เงียบๆดี เศรษฐกิจก็อาจจะไปในแนวแบบเดิมๆก็คือตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ค้าขายกันทำ ตามธรรมดานะครับ เรื่องความสะดวกในเรื่องของการเดินทางตรงนี้นี่ก็ดีนะ ไม่ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องรถราว่ารถติด ถนนเส้นนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่า สะดวก ครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนลาดพร้าว101มาถนนโพแก้วสิ้นสุดที่นวมินทร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ.